ฮัลโหลสวัสดีครับทุกคนก็อยู่กันมาสิบกว่า part แล้วสิบ part แล้ว ก็เป็นยังไงบ้างครับ ก็เดี๋ยวเราจะเตรียมไปรับชมกับ part ที่สิบเอ็ดต่อนะฮะ แต่ก่อนอื่นก็ต้องบอกว่า เอ่อสำหรับซีรีส์นี้มี episode เยอะมากนะ ก็ค่อยๆติดตามนะครับใจเย็น เพราะว่าก็จะค่อยๆลงด้วยแหละ โอเค ช่างมัน ไปรับชมกันดีกว่า
คือกูฟันไม่โดนเนี่ยฟันโดนก็โดนแต่มึงอะ
Okay.
อึ๊บ
Oh yeah, that's what I'm talking about.
ฮะ โอ้ยจ็อกกี้จ็อกกี้จ็อกกี้แน่เลย อือหือแล้วไม่เหลือให้กูเลย
Reloading.
เฮ้ย
I'm reloading.
อะไรอะ ต้องไปทางไหน นะ
Reloading.
Reloading.
Through the bumper cars.
เนี่ย
Reloading.
ไป ไปทางไหนวะไปทางนู้นไปทางนี้ไปทางนี้ นี่ไปทางนี้
Careful, guys. Reloading.
โอ้โหโอ้โห
Reloading.
โอ้ยทำไมโดนทำไมไปไม่ได้อะ โอ้ย เอ้า
Hey, those bullets hurt, you know.
ที่นี่ใช่ไหม
Thanks, I owe. Oh, this is not happening. This is not.
Let's get inside the stadium.
Stop, guys. I have to heal.
I have an idea.
อ๋อ ไม่ใช่แบบมีวิทย์มาแล้วกูก็ฮิว เปล่า
Weapons here!
ปืนอะไรบ้าง โคบา ปีนเพื่อ ปีนเพื่อ ไม่มันไม่ใช่ทางนี้มันไปฝั่งนู้นเหอะ นี่ปะนี่เหอะไอ้ ปาล์ม
Through there.
ไหนขึ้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 น ขึ้นแล้วมีอะไรวะ อ้าขวานนี่ทางนี้นะรอ นี่ประตูอยู่นี่
Reloading.
มีมีปืนมีปืน เดี๋ยว รีบเหรอ มันมีอีกวะ
Weapons over here.
Reloading.
ไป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 เสียงเสียงอะไรไม่รู้อะ
You can get across on the rooftop. Ah! Who in the hell shot me?
โอ้ยอะไรวะ โอ้ยโอ้ย
Careful on these roofs.
ไป ไปลงมาแล้ว
Pipe bomb.
เดี๋ยวมึงเก็บไพ่บอมยัง เราจะเข้าไปยังไงอ่ะ อ๋อ เดี๋ยวโยนไปแถวนี้ก่อน สามสอง
Got it.
Around here.
Surprise, motherfucker.
โอ้โหจ็อกกี้จ็อกกี้มันเกาะกูบนบนบันไดได้ด้วยเหรอวะ
Can we
อืม
Reloading.
เอา เสียงอะไร เสียงอะไรจ๊ะ
I'm reloading.
โอ้ย เยอะอะ มาเป็นหนอนให้ฆ่ากันเลย
Reloading.
ไหนไหนไหน โอ้ยอย่าเบียดกู
Reloading.
ไปไหนไปไหน ไปเร็ว โอ้ยโอ้ยโอ้ย โอ้ย โอ้ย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 มา โอ้ยแล้วทำไมด้านหลังมันเยอะจังวะ โอ้โหกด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  จริง
Hey, get your ass up now.
หืม ล้ม ล้มแล้ว ด้านบนอ่ะ อืม ไอ้ปาล์มไอ้ปาล์ม โอ้กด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  โอ้ย อืมโดนกระทืบบ่อยยังวะ โอ้ เยอะไป ยังมีอีกเหรอ โอ้
Watch out for a second. I have to heal.
ขาวแล้วนะ กูขาวแล้วนะ
What happened to us?
โอเคครับ เป็นไงบ้างครับทุกๆคน เกือบตายมาแล้วชิบหายเอ้ย สำหรับตานี้นะฮะ ก็ถ้าเกิดชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กด subscribe แล้วก็กดแชร์เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะฮะสำหรับวันนี้ก็ถูกขอลาไปก่อน